เรื่องอะไรต่อจ๊ะ
แล้วนี่เก็บตกงานบวช
นี่
ของพี่
ไง
ไง
ตีไง
ที่เมื่อกี้นี้
ที่เต้นโยกโยก
อ๋อ
โอ
โยกเดี๋ยวมีภาพมา
ใช่อยาก
้
ให้ดูนะคะถือฤกษ์ดีเข้าพิธีอุปสมบทเพื่อทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ที่อย่างที่ตั้งใจไว้นะคะสำหรับสองหนุ่มก็คือน้องตูมตามกับน้องคริสคริสโตเฟอร์นะคะซึ่งตอนนี้เป็นพระไปแล้วนะคะโดยทั้งคู่เนี่ยเข้าพิธีอุปสมบทพร้อมกันที่วัดอินทารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะซึ่งนอกจากคนในครอบครัวแล้วเนี่ยก็ยังมีพี่ๆน้องๆศิลปินนักแสดงมาร่วมงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะมีพี่อ้อมพิยดาที่ควงคุณสามีก็คือพี่อาร์ตแล้วก็น้องนาวาก็มาด้วยมาร่วมบุญกันด้วยนะคะมีน้องบี้สุกฤษฎิ์หนุ่มกันกันนภัทรน้องฮั่นค่ะแล้วก็ตั้มเดอะสตาร์อ๋อที่เต้นโยกโยกเยอะๆอ่ะคือ
อยากดู ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่
ตั้มแน่ๆเลยอ่ะแล้วก็บรรดาแฟนคลับอีกเยอะแยะเลยนะคะหลังจากปลงผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถึงพิธีแห่นาค
อ๋อ
เอ่อแห่นาครอบโบสถ์นะคะพร้อมกับโปรยทานให้กับแฟนๆที่มาร่วมงานตอนนี้ยังปลงปลงผมอยู่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปลงผมเสร็จปั๊บจะแห่รอบโบสถ์
อืม
นะจ๊ะโดยในขบวนแห่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเห็นสาวคนหนึ่งคอยดูนะคะจับผิดสิจับผิดสิ
ไหนเจ๊
สาวเมสิรินหวานใจของนาคตูมตามไหนคนไหนวงกลมสีแดงสิ พี่กำลังโปรยทานอยู่ข้างหลังคือพี่ปังเหรอคะอ๋อไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวจะเห็นสาวเมนะ
ไหนคะ
ไหนอ่ะถือพวงมาลัยหรือเปล่าไม่ใช่
เห็นแล้วชี้นะนี่นี่คือแฟนคลับยืนบนเก้าอี้ โดยพระตูมตามนะคะได้รับฉายาทางธรรมว่าติขาวีโรค่ะแปลว่าผู้มีความเพียรกล้านะคะและพระคริสต์ได้ฉายาว่าวิโรจโนค่ะแปลว่าผู้รุ่งเรืองซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของทั้งคู่ก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญเป็นอย่างมากนะคะได้เห็นลูกชายอยู่ใต้ร่มกาสาวพัสค่ะงานนี้ก่อนที่จะเข้าโบสถ์เราก็ไปถามความรู้สึกของ
โอ้
แล้วเขาท่องได้
ทั้งสองท่านนะคะน้องตูมตามกับน้องคริส
น่ารักเนาะ ตั้งใจบวช
ไปชมเลยค่ะ
สักทีนะครับกับโอกาสที่ที่เราจะได้ตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้มีพระคุณทุกท่านด้วยได้ทำหน้าที่ของผู้ชายอย่างเต็มที่ด้วยครับในการแบบบวชเรียนศึกษาธรรมะ
ถึงพ่อแม่จะนับถือเป็นคริสต์แต่ผมนับถือพุทธก็เป็นความเชื่อของผมว่าถ้าผมบวชให้พ่อกับแม่ ก็จะเป็นบุญให้กับพ่อแม่ถึงบวชครับแม่ก็ภูมิใจพ่อก็ภูมิใจครับ
แล้วก็ได้ฝึกฝึกตัวเองในหลายๆเรื่องด้วยครับแล้วก็สงบจิตสงบใจอะไรอย่างเงี้ยครับยังไม่มีกำหนดว่าจะจะถึงเมื่อไหร่แต่ว่าเราก็ปฏิบัติให้ให้ครบให้ให้รู้ให้ได้มากที่สุดครับ
อ่า
เออ นี่ก็คือบทสัมภาษณ์นะคะก่อนที่จะเข้าโบสถ์แต่ว่าเมื่อกี้เห็นน้องเมย์ไหม
ค่ะ
น้องเมย์แอบอยู่ในฝูงชนไงแวบหนึ่ง
โอ้โหแต่คนเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆอยากจะดูอีกสักรอบ
เมื่อกี้พอดีก้มหน้าดูอ่ะ
ใช่คนไปเยอะมาก
หนึ่งนะถ้ามีโอกาสนะเอาเอาร่วมอนุโมทนาด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญกับพระ
ค่ะ
พระคริสต์แล้วก็พระ
อ้าว
ตามตามด้วย
ตูมตามด้วย
งานบวชนี่นะคะไฮไลท์เนี่ยไม่ได้อยู่เฉพาะการแบบพิธีอุปสมบทอย่างเดียวนะไฮไลท์มาอยู่ที่แขกร่วมงานที่ไปร่วมงานบวชนี่ด้วยเพราะบรรดาเหล่าพี่น้องเดอะสตาร์เนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องจัด
อ๋อ
โอ้แต่ที่นี่ไง
เต็ม ขนเสื้อผ้ามาเองหนุ่มบี้หนุ่มตั้มและน้องโดม
น้องโดม
เนี่ยโดยเฉพาะหนุ่มตั้มดูลีลาโอ้โหลวดลายและสีสันเสื้อผ้ากินขาดค่ะ
อ๋อ
ตั้มก้าวชิดแรงมากตั้ม
นี่ไงดูดิดูดิลีลารำหน้าหน้าที่ใครๆเขาบอกหลบให้เลยนะอย่าโอ้โห ชอบอ่ะ
โอ้ตายตายตายไม่ต้องบวชกันแล้วไม่ต้องบวช
อยากให้ลูกบวชอยากจ้างไปเต้นงานบวชลูกอยากจ้างไปเต้นอ่ะโอ้ยมันได้อ่ะโอ้
โอ้เอาเอา ลูกแก๊งเนาะ
ดูดูบี้ดูบี้ดูบี้
งานลูกกักลูกแก๊งเนี่ย แหมเขาบอก เด่นเกินหน้าเกินตาขนาดนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์สองหนุ่มกันหน่อยดีกว่าแหมอยากจะดูลีลาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปขอดูอีก
เอ๊ะลูกกัดบวชยังแม่
แซ่บ บวชยังไม่ได้บวชพระ จ้างจ้างไปเต้นนะน้อง
ดูคนมองน้องก็ไม่
ห้างสรรพสินค้าครับ
อยากเห็นชุดหนักๆของตั้มมาก
นี่ตั้งมาตรฐานไว้ใครบวชรอบหน้าเนี่ยรบกวนบอกล่วงหน้าสองเดือนนะครับผมหาชุดก่อนอันนี้ยืมเขามา
เอายืมมา
อันนี้พอดีว่ามีอยู่แล้ว
เสื้อตัวเอง
คือดั้งเดิมปกติก็เป็นคนจัดจ้านอยู่แล้วบ้านนอกนี่แหละครับผม ส่วนหมวกเนี่ยแฟนคลับรู้ target ไงแฟนคลับเคยซื้อไว้ให้เมื่อครั้งหนึ่ง
ก็เลยเอามาประยุกต์ได้
ไปขุดออกมาเอ๊ะมันเข้ากับชุด
มัน match มัน match
เอ๊ะเข้ากันหรือเปล่าวันนี้พี่บี้ก็มีธีมพี่บี้ก็ผ้าพันเอ่อ
อันนี้เป็นเป็นเป็นธีมแบบเราสองคนเราพี่บี้จะเป็นจะเป็นลูกคู่เป็นลูกคู่
ใช่เป็นผ้าขาวม้าเป็นลูกคู่ อ๋อท่าเต้นธรรมดาเลยครับผมท่าเหมือนท่าเดินห้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห้าแบบห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้ท่าเดินห้างครับผม
อย่างนี้เลย
ท่าเดินห้างเวลาเดินห้างก็เวลาซื้อของก็แบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เนี่ยเบาแล้วครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า
พอแล้ว เอาไว้เต้นในงานครับผม
โอเคโอเค
ติดตามท่าเต้นธรรมดาของเราด้วย
คือเผื่อจะแกะกันได้เผื่อจะแกะเอาไปเต้นตามอะไรอย่างนี้ถูก
เผื่อแบบเออจะเออแกเอาไปเต้นแบบไป cover
เอาไป cover ได้
cover งานวัดเนี้ย
อาจจะมีอาจจะมีคลิป cover YouTube
อะไรอย่างนั้น
cover ท่าเต้นตั้มในงานวัด
จริงๆ
โอ้สนุกเน
ไม่ต้องหมดกันแล้วมั้ง
ใช่เต้นขนาดนี้อยากจ้างไปเต้นงานบวชลูกอ่ะไม่
อะ
แล้ว
ต้องไปร้องนะ
สเต็ปทีกว่ากลองอีกอะจนคนตีกลองก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยรอรอกลองบ้างอะคือ
สเต็ปแบบว่า
แล้วชอบ
ถี่มาก
เห็นไหมผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เดิน
คือทำหน้าแบบว่า
ตีวงกว้างอะไรอย่างเงี้ย
กลองอะ อี อีไม่มีคุณภาพ
ก็ไม่ได้กลัวแต่น้องบี้ก็ใช่ย่อยนะโอ้
โอ
โอ้โหโยก้นะ
โหไม่เคยเห็นมุมนี้ของบี้เนาะโอ้
อะ พูดไปไม่เท่า
ทำไมคะ
สุดยอดเลยอะ
ตาเห็นสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวเรามีปิดท้ายเบรกด้วยลีลารำหน้าหน้าของหนุ่มๆนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
เอาเอาตรงที่เข้าประตูมาชอบมากเลยที่ก้าวชิดก้าวชิด
เอาแซ่บๆโอ้ชอบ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 